เราอยู่หลังบังเกอร์นะครับตอนนี้
แม่นแม่นอยู่อยู่หลังบังเกอร์
บั้งไฟตะไลสิบล้าน กุดหว้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปลอดภัยหางเชียงขึ้นเรียบร้อย
จุดโดย ท่านผู้ว่า ราชการ
ฮึบ เอาบาดนี่
จุดเรียบร้อย
ครับจุดแล้ว
ไปขึ้นเลยสวยงามหมุนพี่น้องหมุน
จับหมุน
ให้ไวให้เร็วแลน
หมุนแลนครับแลนแลนแลน
น่ากลัวมากเลย
ปลอดภัยอยู่กับน้ำ ออกตันนี้หมุน
สิบล้านนะครับหมอบวัด
รอดูลมรอดูลม รอดูลมครับพี่น้อง ตรงหัวพอดีเลย ลม ลมกลางกลางโอ้สวยงามครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ มีท่านเบิ้งง่ายง่ายมีท่าน
ลงหน้าฐานนี่แหละ
สอง
เลย
สองผลควัน
หัวที่ดีเลย ไปหมด เร็วมาเร็วครับ ในบ้านในบ้านแท้
โอ้ลงช้า
ลมตีมัน
ลมตีในบ้านแท้บ้างเนี่ย
นี่หนีละ
ลงบ่ไกล
อ๋อเป็นตะย่านแต่มันหืนที่แรกเนาะมันมีหืนอยู่ คนปุ๊บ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 
เป็นจะบ่ขึ้น
มันมีหืนอยู่
มามา
หืนที่แรก
แหลนเนี่ย
โอ้ยก็จะแหลนเลย ใจ ที่ไม่รู้
นิ่งครับนิ่งนิ่งมากนิ่งมาก
คือแหลนแต่มันที่น่าขึ้นเด้อ ปุ๊บขึ้นมา โอ้ยไอ้นั่นมันขึ้นแล้วมัน มันไม่ใช่คน
โอ้ยหลุนกองไฟ ใหญ่
เออ ควันปุ๊บจนพอแห้งมันจะได้เงิน เวลามันได้ทะลดไงเอามาเบิ้ง เอาเบิ้งในโทรศัพท์มันไม่ได้หลุนไง เอาในทะลด โอ้ยมันตุ้มไปแห้ง เพราะมันหืนโตได้ เพราะมันหืนโตได้
ไม่มีแล้วไม่มี
โอ้คิดที่แล้ว มันไม่มีขึ้นมา วันมันมุน มันเป็นแต่มุนไปอื่นนะ
ได้ล่ะ
ไปจูด เออแล้วแต่มันมุนไปมันมุนแต่ว่ามันเคยตรงมันต้องไปตรงมา ไอ้แห้ง
พี่กายมันแตกพี่กายเนี่ยมันแตกพี่กายมันขึ้น ขึ้นนี่ซ้ำนี่นะครับ
บึ้มเลย
บึ้มเลย
คนแตกอื้อเลย
แตกมันขึ้นหน่อยเดียวมันก็แตกพี่กายเนี่ยสิบล้านนี่ครับแตก ใช่ โอ้ยพี่จะตก
เอาไม่
เศษไม้
เศษไม่เศษ
ไม้ตัวนั้นมัน มือเหล็ก
เพื่อไอ้เขียวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้เหล็กในหน่วย
เนี่ย
เดี๋ยวกลางมันเป็นเหล็กแบบนี้ ใช้ปืนมันเส้นเหล็กเส้นไม้
แล้วควันขึ้น
บึ้ม
ขึ้นเลยก็หน่อยเดียวบึ้มระเบิดเลย
แล้วแต่มันสิไปแล้วเนาะ
ครับ
ระเบิดเนี่ย
ครับ ผมมันระเบิด
ตะไลสิบล้าน
น้องปาล์มนะครับ เสื้อสีเทาคาดเหลืองเป็นเด็กชายนะครับน้องปาล์ม อายุประมาณเจ็ดขวบ ลงคุณแม่นะครับน้องปาล์มให้มารอที่กองอำนวยการนะครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับน้องปาล์มคุณแม่รออยู่ที่นี่